สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเจ๊หลีมีของนะคะ วันนี้นะคะเจ๊หลีก็มีสูตรยี่กีมาแจกเหมือนเดิมนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเกี่ยวกับการสังเกตตัวเลขเหมือนเดิมเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเลข10แต้มแล้วก็เลขพี่น้องกันก่อนนะคะ เลข10แต้มหรือเลขพี่น้องนะคะ เลข10แต้มก็คือเลข2ตัวที่บวกกันได้10นะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ19นะคะ28 37 46หรือ55นั่นเองนะคะ เลขเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะไปหรือกลับนะคะ เราจะเรียกว่าเลข10แต้มนะคะ ต่อมานะคะเลขพี่น้องเลขพี่น้องก็คือเลขเรียง2ตัวนั่นเองนะคะ ก็มี0 1นะคะ1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 0นั่นเองนะคะ คือเลขเรียงที่ติดกัน2ตัวนั่นเองนะคะเขาเรียกว่าเลขพี่น้องนะคะ ไม่ว่าจะไปหรือกลับก็อาจจะเป็น10นะคะ หรือ21ก็ได้นะคะ เรามารู้จักกับเลขนี้แล้วเราจะทำยังไงต่อ ช่วงนี้นะคะเป็นสูตรที่ใช้ได้ดีมากนะคะ กับเว็บตามใจเบ็ดเหมือนเดิมนะคะ ที่เจเล่นนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ กับผลรางวัลนะคะ ของเมื่อวันที่ 28 เนาะที่เจต้องเอาย้อนหลังเมื่อวานเพราะว่ามันมีครบทุกรอบนั่นเองนะคะ มาดูยี่กี1 2 3กันก่อนนะคะ ให้เรานะคะสังเกตเดี๋ยวขอเขียนไว้ก่อนนะคะ สังเกต เลข2ตัว บนนะคะ สังเกตเลข2ตัวบนนะคะ ในรอบล่าสุดนะคะ ว่าเป็นเลข10แต้มไหมนะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าเราเจอเลข2ตัวบนนะคะ เป็นเลข10แต้มนะคะ ให้เรารูด19ประตูโทษทีให้เราเจาะ2ตัวนะคะ เจาะ เลข พี่น้อง บน และล่างนะคะ เป็นเลข2ตัวนะคะ2ตัวบนและ2ตัวล่างนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะมันจะมีอยู่10ตัวเนาะ มีทั้งหมด10ตัวนะคะ ถ้าเราทั้งไปและกลับบนและล่างเขียนไปกลับด้วย ไปกลับนะคะ ไปกลับบนล่างและไปกลับนะคะ ตัวนี้จะใช้ทุน เริ่มต้นนะคะ ทุนเริ่มต้นอยู่ที่40 บาทนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เลข2ตัวทั้งบนทั้งล่างไปและกลับเลยนะคะ บนล่างไปกลับนะคะ จะใช้ทุนอยู่ที่40 บาทนะคะ น้อยมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันจะได้เข้าใจเนาะ2ตัวบนให้สังเกตเลข10แต้มเป็นนะคะ ถ้ารอบต่อไปนะคะ ให้เรารูดเลขพี่น้องมาดูกัน จะได้เข้าใจนะคะ อ่ะมาเริ่มแรกตัวนี้เป็นยี่กี1ของ3นะคะยี่กี10นาทีนั่นเองก็คือตามใจเขาจะมียี่กี2แบบคือยี่กี10นาทีและ15นาทีค่ะสูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้ง2ยี่กีเลยนะคะ มาดูใน2ตัวบนนะคะ2ตัวบนนะ2ตัวบนเป็นเลข10แต้มนะคะ28 28นี้เป็นเลข10แต้มใช่ไหมเพราะบวกกันได้10เนาะเลข10แต้ม ในรอบที่10ใช่ไหมคะดังนั้นรอบที่11เราจะรูดเลขพี่น้องทั้งบนและล่างเจอเลขพี่น้องไหมถ้าเรารูดเราก็ได้6และ5ใช่ไหม6 5เป็นเลขพี่น้องหรือเลขเรียง2ตัวนั่นเองทั้งไปและกลับทั้งบนและล่างนะคะเข้าแล้วเห็นไหมเข้าแล้ว ต่อมาหาไปอีกนะคะ2ตัวบนนะคะถ้าเราเจอ2ตัวบนเป็นเลข10แต้มนะคะ เจออีกแล้ว28นะคะในรอบที่15นะคะ28เป็นเลข10แต้มแสดงว่ารอบที่16เราจะรูดเลขพี่น้องบนและล่าง นี่ไง ได้21นะคะตัวกลับนั่นเอง21ได้อีกแล้วต่อมาหาอีกรอบที่19เราเจอ73เนาะ73ก็เป็นเลข10แต้มนะคะดังนั้นรอบที่20เราจะรูดเลขพี่น้องใช่ไหมไม่เข้าถ้าสมมติรอบหนึ่งไม่เข้าให้เราตาม3รอบ1 2 3โดยการทบด้วยนะคะทบด้วยนะ1 2 3มารอบที่2นั่นเองนะคะมาล่าง78เลขพี่น้องนะคะ ง่ายไหม ง่ายมากเลยนะคะเอาลองเลื่อนไปอีกตัวนี้เห็นไหมรอบที่27 28อีกแล้วรูดเลขพี่น้องรอบที่28เลขพี่น้องเข้าล่าง89แถมรอบที่28ก็มีเลข10แต้มอีก1กับ9รอบที่29เลขพี่น้อง34ลองดูนะคะทุกคนนะตัวนี้มาดูยี่กี88บ้างใช้ได้ไหมนะคะมาดูกัน นะคะ เลข10แต้มนี่ไงรอบที่6นะคะ19เราจะรูดเลขพี่น้องนะคะในรอบที่7มีไหมรอบที่7ไม่เข้านะคะรอบตามอีก1นะคะตามอีก09ได้09นะคะในรอบที่3พอดีเพราะเราจะทบ1 2 3เนาะนี่รอบที่3พอดีเลยนะคะ ต่อมามีอีกไหมเอ่ยเลข10แต้ม มีอีกไหมนี่ไงทุกคนรอบที่17นะคะ64นะคะให้เรารูดเลขพี่น้องในรอบถัดไปคือรอบที่18ปรากฏว่าเลขพี่น้องมา2ตัวบนนะคะ54นะคะโอเคเนาะ ต่อมานะคะมาดูของวันนี้สิวันที่29นะคะ ยี่กี1 2 3ต่อ มันยังไม่ครบนะคะ มาดูเช็คกันเลยนะคะ มีไหมเลข10แต้มเลข10แต้มมันจะค่อยๆหายากนะคะนานๆทีมันจะเจอนะแต่ถ้าเราเจอให้เราใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะคะ หาซิมีอีกไหม ค่อนข้างที่จะหายากอยู่ เพราะว่านานๆทีแต่วันนี้ไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีเลขพี่น้อง เรือจะเลื่อนผ่านไปแล้วก็ไม่แน่ใจ นี่ไงมาละ รอบที่45นะคะ64ใช่ไหมเลข10แต้มรอบที่45ดังนั้นรอบที่46เราจะรูดเลขพี่น้องทั้งบนและล่างทั้งไปและกลับ มาล่างเลย32นะจ๊ะใช่ไหมโอเคเนาะ มีอีกไหมเอ่ยมีอีกไหม รอบที่49เราเจอ46ใช่ไหมดังนั้นรอบที่50จะรูดเลขพี่น้องนะคะเจาะ2ตัวนะพูดผิดตลอดเลย กดซื้อ2ตัวนะคะทั้งบนและล่างเนาะรอบที่50ไม่เข้า51ไม่เข้ารอบที่52นะคะตาม3รอบ52เข้าบน2ตัวบนนั่นเองนะคะเห็นไหมเข้าแล้วโอเคเนาะ เข้าใจแล้วนะคะสูตรนี้นะคะจะใช้ทุนแค่40บาทเท่านั้นนะคะรูดเลขพี่น้องนะคะเลขเหล่านี้เลยเราสามารถสร้างบันทึกโพยไว้เลยนะคะเพราะเราจะได้ไม่ต้องกดเลขหลายครั้งนะคะทวนถ้าเราเจอนะคะเลข10แต้มเหล่านี้ไม่ว่าไปหรือกลับใน2ตัวบนนะคะ2ตัวบน ให้เรา เจาะเลข พี่น้องเลยในรอบถัดไปนะคะทั้งบนและล่างแล้วก็ไปและกลับนะคะซึ่งตัวนี้จะใช้ทุนมามากทุนแค่40บาทเองนะคะนะหากใครยังไม่เข้าใจนะคะก็สามารถแอดไลน์เจ๊หลีมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะหรือใครที่ต้องการเล่นหวยยี่กีนะคะแล้วก็ไม่ต้องการคำนวณเองให้ยุ่งยากนะคะเจก็มีกลุ่มนะคะ บอกเลขให้ฟรีๆให้เล่นกันได้เลยนะคะไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะเพียงแอดไลน์มาเข้ากลุ่มฟรีๆเลย ID Line นะคะ @jjlhee นั่นเองนะคะแอดมาได้เลยเข้ากลุ่มฟรีนะคะนะคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเจ๊หลีจะมีเทคนิคอะไรมาแจ้งนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเจ๊หลีมีของไว้ด้วยนะคะคลิปนี้เจ๊ลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ